แม่ยิงยังน้อยก็ได้
สิบเจ็ดปีเมียเรากะ
เออน่า
โอ้
ซ้ำเดียวแล้วกับ
แม่น
อันนี้เนาะ
บ่ธรรมดาเด้อนี่ว่ะ
อ้าว <laughs> มันบ่อันนั้นเนาะมันบ่เกี่ยวได้
โอ
คำว่าแม่ยิงอันอยากได้แล้วมันได้
้ โดยโดยโดย
เออผู้ชายซ้ำเท่าเท่านั้นมันก็ได้
อืม
ถ้าแม่ยิงเขาเอาเนาะ
โดย
คือเฮาเนี่ยเขาบอกเอา
โดย
ก็ยาก็จะดอกอืมเขาจะบอกเอาแต่มันก็ได้กันแล้วเนาะ
โดย
เรือว่าลังเถื่อกะเลือดยางมาถือกันก็บ่ได้ได้ก็หลายคนอยู่เป็นนั่นก็ได้
อืม บ่ได้บ่เรื่องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อแม่น้อยเมื่อสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุหมองสุบอนมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแพน้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะตอนนี้พ่อน้องแพน้อยก็ได้เดินทางมาจากอ่าดงเห็นพี่น้องก็เลยแวะมาหาทางด้านพระเฒ่าพายน้ำเลยมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเนาะไปหาทางด้านพ่อตู้ทันพี่น้องเนาะประตูพัดประตูทันที่ว่าเราได้เมียเด็กคือกันกับประตูพายนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะอ่าก็มื้อนี้ก็สิแวะมาหาทางด้านประตูพายเลยพี่น้องเนาะก็บรรยากาศก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วละพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างพี่น้องเลยเนาะก็จังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องทางด้านประตูพายพี่น้องเลยเนาะจังไดก็อ่าคอมเมนต์เบาๆเด้อพี่น้องจังไดก็ได้พี่น้องเลยเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ้าวโอเคพี่น้องสบายดีประตู
อืม สบายดี
โดยโดย
อืม
โอ้เป็นจังไดประตูเดี๋ยวนี้
<laughs>
บ่ได้มาหลายมื้อสองสามมื้อแล้ว
บ่ได้เป็นอะไรแล้วอยู่ไปสิแหละเนาะหารับจ้างเกี่ยวเขา
โอ้ ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
บ่ได้อยู่จังมือคือกันได้
โอ้บ่ได้ว่างเลยประตูก็ได้
ก็สามมือเลยเกี่ยวได้เลยื
อ ม
ว่าง
ไปบ่ได้อยู่เลยเช้า
พอได้เงิน
เนาะ
นี่
โดยโดย
<laughs> พอได้เงินนี่แล้ว
ไปอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
มันนี่ก็ไปหักบ่พอมือมันนี่
ได้เท่าไหร่ล่ะ
ได้เงินเจ็ดสิบมันนี่
โอ
มัน้บ่พอมือเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
วานนี่ก็ได้แสนมาซื้อนี่ก็ได้แสน
อืม
อืม
อ่ะเนาะประตู
สบายดีประตูพาย
สบายดี
บ่บ่อยมาน้ำหลังพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เกี่ยวเพิ่นสิบ่มาล่ะ
อืม
ได้ประตูเกี่ยวเข้าได้วันละหกเจ็ดสิบบ่มื้อนี้น่ะ
โอ้ยมันนี่ได้แต่เจ็ดสิบมันนี่นะ
โอ
บ่พ้อมือเพิ่นว่า
ไปครึ่งมื้อบ่
ซ้ำว่าครึ่งแล้วนอกคาบเช้า
อ๋อเพิ่นให้เจ็ดสิบ
คนพลายแน่เออพอเจ็ดสิบ
โอ้ตะกี้เพิ่นเว้าเท่าไหร่น่ะ
คนคน ว่าวันละแสนนี่แหละคนหลายเนาะ
โอ้แล้วขึ้นสี่โมงเนาะ
เออธรรมดามันก็สี่โมงนั่นแหละ
โอ้อันนี้ขึ้นคาบเช้าคาบเที่ยง
โอ้ ยคาบเที่ยง
เพิ่นเลยให้เจ็ดสิบก็ธรรมดาแล้วพ่อเฒ่า
เจ็ด <laughs>
เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางเข้าน้ำจำปาประตูเด้ไปเอามาแล้วบ่
ให้โอ้ยร้านมาเอาเลย
โอ
ได้เครื่องชอบเขาก็ขายแล้วเนาะ
้ โอ
เด็กบน้นี้ละ จะมาไป
อืม
ส่งเงินนั่นเจ้าโคตรไปมันเนี่ย ก็จะไป
เงินหยัง
เงินพุยแหละ
โอ้
เอาเจ้าไปเกี่ยวแล้วหน้าเขาโอ้ยเอาแล้วฮะว่าโอ้ยงัวกินควายกินเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> น้อย
ก็เพิ่นโทรมาร้านเคยได้ละบ่เงินเออได้แล้วว่ะ ได้หลายมื้อแล้วมันบ่พอได้ไปเนาะขึ้นได้เวียกคำก็เมื่อย
น้อย
มันนี่ว่าขึ้นได้เว้นน่ะย่างไปส่งพากมาน่ะ
อืม
กันมาเข้าเดี๋ยวนี้ละทางเทิง
ได้ได้
เนาะพี่น้องเอ้ยประตูพายก็บ่ได้
อืม เงินเขาพูด
แม่น
อยู่ซื่อๆทางด้านประตูพายนี่ก็ได้
เออ
แม่นกับลูกไปหาอยู่หากินเอ้ย
อ้าวเราเป็นคนดุ
หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
คนมัน
ว่า อยู่
ยังแข็งแรงดีหกสิบหกสิเข้าหกสิบเจ็ดเนาะประตูพาย
อืม อยู่ผัดบ่ได้เออ
ประตูทันน่ะเฮาไปหาเล่ามื้อนี้ประตูพายเอง
เจ้า
ดาวน่ะหกสิบสองสิเข้าหกสิบสาม
เอา แม่นแล้วคนตะกี้ก็เป็นน้องเขาเนาะ
แม่นรุ่นน้องเจ้า
เออแต่รุ่นนั้นก็ได้โอ้ยมีเวลาเฮ้ยจะไปลิ้นนะเพื่อน
ประวัติเราก็บ่ได้ธรรมดาประตู
เราก็ได้ได้
แม่นเราก็ได้เมีย ห้าเมียเนาะ
โอ้ฮะ
ห้าเมียได้ประตู
เออซ้ำกันเลยสันเนาะ
แม่น
อ่า
ลูกเรานี่ก็ รวมรวมหมดผู้เมียน่ะสิประมาณหกสิบหกสิบเจ็ดคน
โอ้
<laughs>
เอานี่ตีได้แต่ ว่าจะได้ผู้ชายก็เลยบ่ได้เลย
อ๋อ
ได้แต่ลูกไม่ยิง
เราได้ลูกใหม่อีกได้ประตูเอ้ย
เออ
กับเมียน้อยแล้วนี่
โห
ได้สองคนเนี่ยได้
เออ
ปีละลูก
ปีละลูกพอ
แม่นผู้ชายเราได้บัดนี้
ผู้ชายบ่
แม่น
ธรรมดาแล้วทำนั่นเนาะ
โอ้ว่ะ
ไม่ยิงยังน้อยก็ได้
สิบเจ็ดปีเมียเรากะ
เออน่า
โอ้
ซ้ำเดียวแล้วกับอันนี้เนาะ
แม่น บ่ธรรมดาเด้อดิว่ะ
อ้าว <laughs> มันบ่อันนั้นเนาะมันบ่เกี่ยวได้
โอ
คำว่าไม่ยิงอัน
้
อยากได้แล้วมันได้
โดยโดยโดย
เออผู้ชายซ้ำเท่าเท่านั้นมันก็ได้
อืม
ถ้าไม่ยิงเขาเอาเนาะ
เลย
โดย
คือเฮาเนี่ยเขาบอกเอา
โดย
ก็ยาก็จะดอกอืมเขาจะบอกเอาแต่มันก็ได้กันแล้วเนาะ
โดย
เรือว่าลังเถื่อกะ เลือดยางมาถือกันก็บ่ได้ได้ ก็หลายคนอยู่
อืม
เลย
เป็นแม่กระแดง
บ่ได้บ่เด้อจางบ่คือกันนะ
เออ เป็นแม่กระแดงก็หลายได้
แม่นบ่
มาไปเอาพ่อใหม่เนี่ยได้
โอ
นี่เห็นน้องสาวเมียนเก่าเนี่ย
้
เอาอันในบ้านเนี่ย
โดย
เอาเท่าไรปีบ่ได้ลูก
เออ
มาไปเอาผัวจะแกล้งทันลูกเกืองออกเกืองออก
อ้าว
บ้านในร้านเคยอันตาชมพงษ์ลาผัดคนว่าเผอะเนาะ
โดย
ว่าความคิดเลยหลังอายอัน พวกอีซี ลาว่าพอเท่าแสนมันบ่เทิงหูคันมันลาว่า
โดย
เขาก็หัวแล้วนะลาคนโผได้เท่านะคนใต้บ่ได้คนปักเซบ่ได้
อ๋อ โดย
ตะกี้แล้วมาอยู่บ้านชงนี่แล้วเป็นหมอฉีดยาเขาน่ะ
เลย
เป็นหมอซัก
อ๋อ
และก็แม่นความลาวได้
โดย
ว่าไปเอาโพอยู่ใต้นี่เจ้าไพ่ได้เคย เอาปะนี่บ่ได้ลูกจักคนเท่าใดปี
อืม
อืม มาแล้วแล้วก็ตอนมันนั่นไปหาเงินนะคำข้าวนั่นเนาะผัวเก่านี่ก็ได้ไปนอนในเฮือนนั่นน่ะได้
โดย อืม
ก็บ่ได้ให้ได้เครียดกันดอก ไปรับจ้างเลยไหมข้าวน่ะ
โดยโดย
เขาว่าอยู่ไสอยู่บ้านแก่งทันแข่งสารวัตรนั่นแหละเนาะแถวปากสะพานโพ
อ๋อ ประตูไปพุ่นบ่อยแต่กี้
ไปโอ้ทางเหนือก็ไปทางใต้ก็ไปได้รับจ้างนี่เก่งมัน
โอ้
แต่ก็เลยว่ามันแนวนี่มันก็เลยบ่ได้ถอยเนาะ
อื
อืม
ม
คำคำบ่ได้เห็ดมันก็บ่ม่วนนะ
อ๋อ
มันได้ไปแล้ว คือมีแฮงคำบ่ได้ไปแต่จะไข่จากหนาวไป
โดยโดยโดย
จังว่าคุมือนี่ก็มันบ่มีเวียกแล้วก็นั่งทีละเนาะ ไปก็ซ้ำแล้วเข้าแล้วก็ นี่ทางไปก็สิไปน้ำหมู่อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ว่าสิลงไปกลเผือกกลมันพอแหละ
โอ้
มันเองนี่สิป้าให้ลูกให้หลานพอ
เป็นได้อันผู้เพิ่นอยู่ทางเวียงเพิ่นโทรมาเล่นนำอยู่บ่มื้อนี้กัน
โทรมาคู่มือโอ้ยเว้าหลาย
อ๋อ
ตัวผู้พังนี่ก็เจ้าฮ้อนโทรศัพท์น่ะ
อืม
มาเว้าแล้วพอเว้าเป็น
เลาก็มีเมียอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
มียังอยู่เมีย
อ๋อ
แล้วก็สามเมียเราอ่ะ
โดยโดยโดย
โอ้ยข้อยก็อุกใจแล้วเจ้าตู้พายเอ้ย ธรรมดาไปเอาเมียใหม่นี่ต้องเฮ็ด เพื่อนนั่นพังไม้ไผ่เราอ่ะ <laughs> มันพอบ่เป็นนั่นเฮาเนาะ
แม่น
ว่านั่นได้ข่อยเราอ่ะ เราว่า
เฮ็ด ร้านไม้ไผ่บ่
อืมเฮ็ดตู้พอไม้ไผ่พอได้นอนเราอ่ะ
โอ้
ก็สิแล้วมันเป็นมาแล้วมัน ก่อนสิมากเนี่ยโอ้ข้อยก็อุกใจนะเจ้าเราอ่ะ
โอ้คือ เรือนชานตอนนี้นี่ ก็ยังเว้าอยู่คือเก่าบ่เอายังเอายืนยันว่าสิเอาหกหมื่นคือเก่าบ่
ก็บ่ว่าปานนั้นเนาะมาเบิ่งต่อเติมกันเนาะเล็กน้อยหั้นนะอืม
โอ้
ในทาง ทาง เอฟ ซี บ่าวลาว พาเพิ่นน่ะยอมแล้ว
โดย
ยอมเนี่ยนะยอมน้ำพระ พระปจิมาชื่อเฮือนน่ะแม่ออก
อืม
มันบ่ถือ
โดย โอ
คำว่าว่า
้
พญาเจดีย์เชื่อกับสิจบเขาว่า
โดย
เอฟ ซี ได้เนี่ยได้เขาจด เขาโจมตีได้
โดย
เจ้าเป็นเงินนี่เงินมาจากไส หลังเถื่อผ่าก็ไม่ออกมันบ่มันบ่สมเนเนาะ
โดยโดยโดย
คำคำเพิ่นว่าว่าคำนังเถื่อกับเงินในท้องเพิ่นก็มีอยากช่วยก็มีมันหนักผิดในวินัยได้ผิดในศาสนา
อื ม
อืม จังหวะลาก็ว่ายอมแล้วโทรจะขึ้นเลย
โดยโดย
หากบางทีก็จะมาอยู่ แต่มันเป็นไปบ่ได้ก็จะแล้วคำพ่อใหญ่ใจดีน่ะ แม่นบ่ คือคำแม่นคำเพิ่นบ่นั่นก็คือ อันนี้เพราะว่าพระอาจารย์
พระอาจารย์
สิมาเออพระอาจารย์เนี่ยครูสิมานั่ง
โอ
อยู่พี่อยู่เฮือนน้องกิมมี่พี่
้ โดย
สิมาแล้วก็บ่ เล่าแต่เดโอสิซ่อนเขาลงไป
ผู้ใดเป็นคนเว้าว่าพระอาจารย์สิมานะ
ก็ตัวอันเบาเล่าตะเดโอนี่แหละ
โอ
วันนี้โทษใส่บาลาพาเพิ่นโอ้เพิ่นถอยแล้วหากสิมาอยู่หากจักมาบ่มา
้
เพราะว่าหลายคนเว้า
โดย
เนี่ยมันมันมันผิด
โดยโดย
ผิดแล้วครูบาเนาะ
แม่น
หลังเทื่อก็ คำท่านนี่เพิ่นก็ให้ท่าน อะไรอันนี้ท่านอาศัยนี่บ่จังบ่
ทานอาศัย
ท่านอาศัยได้จากใดเนาะมันบ่ถือบ่ถือในอันระบบพระครูบาอาจารย์
โอ
สิว่า
้
ชื่อเฮือนไม่ออกมันบ่คือเพิ่นว่า
โดย
แล้วมันก็สิเชื่อในศาสนาเพิ่นจะว่าเพิ่นก็ลบแล้ว
อืม
เอามาก็บางทีก็จะมายามอยู่ว่า
โดยหากเพิ่นบ่เพิ่นบ่ซื้อให้บ่
คือสิบ่ซื้อเบิ่งชงเจ้าและอันอิชีอยู่ใหม่เนาะ
โอ้ โดยโดยโดย
อันนี้นี่ เพิ่นว่าผิดคำว่าว่า
บ่
เพิ่นใหญ่ใจดีใช่เนาะสิช่วย อันนี้ไปออกชื่อว่าอาจารย์โลด
โดย
<laughs> ว่าอาจารย์ในวัดกับอาจารย์ซิกกันใครเนาะ
โอ้
นี่พระในวัด
โดย
โอ้
เพิ่นก็อันนั้นแหละเนาะประตูเนาะ
เออมันมันก็บ่แม่นลางเทื่อกับคนมันก็เฉียวหลายคนเนาะ
แม่น
คนมันก็คิดโอ้แนวนี้บ่ได้เพิ่นก็ถอยก็แม่นความเพิ่นอยู่
เพิ่นก็ย้าน
ศาสนาเนี่ยมันบ่เว้านำได้
ย้านพอออกไม่ออกเว้าเนาะ
เออ อ้าวลางเทื่อเงินไม่ออกไปโมไปทานสร้างก็มีแม่นบ่
โดย โดย
จะว่ามันผิดเว้าไปนั่นน่ะ
คือบ่ไว้สร้างวัดสร้างวาบ่
อ้าว
โอ
พระใน้ไสเรื่องพระเรื่องครูบาอาจารย์นี่ขนาดว่า ก่อนสิบวชนี่บ่ได้ห่วงน้ำงัวน้ำควายบ่ได้ห่วงน้ำไหน้ำนาอันนี้เพิ่นสิมาซื้ออันเฮือนให้แม่ออกมันบ่คือจักดีเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็เพื่อนบางทีก็เงินเพิ่นเองก็มีอยากช่วยก็มีเนาะ แต่มันผิดนะนะมันผิดวินัยนะผิด
โดย
ภายศาสนา มันเป็นครูบาอาจารย์ก็แม่นอยู่หั่นแหละ
โดยโดยโดย อืม
พังไปเนาะจังคือจะก็บ่ว่าดอกหกเนาะ
ก็ ประมาณเท่าไหร่ล่ะประตูสิขายแท้ๆบัดนี้
คำบ่ได้หากจะวางชีครึ่งนี่ก็สิขายได้
สี่หมื่นห้าพันนี่บ่
เออลุบแห้งเฮาน่ะ ก็ทาง เอฟ ซี ก็คิดเห็นใจเฮาน่ะเนาะ
<laughs> ประตูนี่เว้าบ่ได้อยู่บ่อนเก่าเลย
อ้าวเว้านี่เว้าจะให้เพื่อนมาเบิ่งสิก่อน
เอฟซีเพิ่นว่าเจ้าน่ะเว้า ได้ค่าชืบได้ค่าคืบเลยเอาค่าศอกได้ค่าศอกจะเอาค่าว่าเพิ่นว่า แต่พิดว่าสามหมื่นสามหมื่นว่าจะได้หกหมื่นแหละ
มันเหิงโพดมันกลายเวลามันเหิง แม่นบ่คลองมาลาย
โอ้
สิเข้าเดือนแล้วก็คือเก่าก็เว้าไปเลยเลยแหละเนาะ
อืม
คำบ่ได้อันคือเว้าก็จำเป็นแหล้ว
ประตูนี่บ่ได้ยืนยันคำเก่าได้เพิ่นเว้านะ
<laughs> บ่แม่นเว้าตะกี้จะให้มาเบิ่งซื่อๆมาสำรวจนำกันเนาะ
โดย
เฮือนซำนี้น่ะมันสมเน่บ่ สามหมื่น
ก็มาต่อรองกันได้
มาต่อรองกันเบิ่งสิก่อน
โอ้แบบอยากให้ประตูเว้าขาดชัดเจนเลยนะประตูแบบว่าเพิ่นนี่คือสิขึ้นมาบ่ได้แล้วแบบนี้หั้นนะ
นะ เอ่ออ้างอิงตาม
สมมุติหั้นนะประตู
เว้าขาดนะ
สมมุติแม่นสมมุติว่าเพิ่นโอ้อยากช่วยน้องจิมมี่อีหลีเพิ่นอีดูสงสารแบบง่ายๆซะยกตัวอย่างผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อให้นี่
เออ ไอ้ครึ่งครึ่งแสนเสีย
เครื่องแสน
เออ
โอ้ห้าหมื่น
ขาดต่อบาทนี่บ่มีปีนได้มามื้อนี้ก็เช่นกันมื้อนี้โลด
โอ
อื้มเพราะว่าว่า หกหมื่น ค่าเฮาเฮ็ดเนาะ ค่าแรงงาน
โดย โดยโดย
อืมหมด หกหมื่น นะถึงสร้างก็หมื่นหนึ่งแล้ว
อ๋อขาดโตเลยห้าหมื่น
ค่าโตโลย ห้าหมื่น มามื้ออื่นนี่ก็เซ็นกันโลดปึบปับโลด
อืม บ่เปลี่ยนใจบ่บัดนี้
บ่บ่เปลี่ยน
<laughs>
บ่
โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่ายังบ่เว้าค่าน้ำสร้างเนาะ
รวมเบิดนั่นแหล้วพ่อตู้
บ่รวมนะ
บ่รวมบ่
ขอห้าหมื่นสองไปขอแต่สองพันน้ำสร้างฮะ
<laughs> โดย
น้ำสร้างนี่ก็เบิดห้าพันได้
โอ
เฮ็ดน่ะเบิดห้าพันได้
้ โดย
ตะกี้น่ะบ่ได้ว่าห้าพันแผ่นซิลิเซลก็มาขายก็ลุบมีแต่แนวลุบเฮาน่ะเนาะ
โดย ถ้าเจ้าไปทุบอีกนี่สิแฮงลุบพ่อตู้เอ้ย
หากอิงตามได้คำบ่ได้เท่านั้นแหละลุบก็อย่า
สิทุบ
เพราะว่าประตูก็บ่ให้สืบเลยนะ
โอ
บ่ให้ยังบ่บ่ให้มีหยังนะเพราะว่าเฮาก็เสียใจคือกันเนาะ
้ บ่ เสียใจเจ้าแบบบ่นั่นสิดีกว่าบ่พ่อตู้
อักคำได้สำเว้านี่ก็ให้เนาะ
แบบว่า แบบว่าอันนี้นะพ่อตู้
อ่าเว้า
แบบว่าขายได้อันเล็กๆน้อยๆก็แบบว่ายังแบบว่ายังมีอันมูลพ่อตู้นะน้องจิมมี่เพิ่นก็สิคิดเห็นว่าโอ้อันนี้เป็นเฮือนของพ่อตู้สร้างไว้แต่กี้อิหยังนังประมาณนี้หั้นนะ
ยันยันบ่คิดแน่นั่นหรอก
โอ้ยคิดหั้นแหล้วเนาะ
บ่คิดบ่คิดเอ้าคิดก็เอาสั่นน่ะเนาะคำพญายใจดีว่าห้าหมื่นนี่บ่ห้าหมื่นสองนี่บ่เปลี่ยนบ่ยัง
อ
มามื้ออื่นนี่ก็เซ็งกันมื้ออื่นเอาพ่อบ้านมาเฮ็ดโลดขาดเป็นน้องจิมมี่โลดอย่าเอาพ่อใหม่มาอยู่ก็แล้วแต่
ืม โดยโดย
คำได้สั่นนั่นน่ะเนาะ
โอ
คันสามหมื่นนี่บ่บ่ยอม
้ โดย
ลุบก็ยามันได้แต่เสากับเครื่องมันก็เอาก็บอกอยู่พ่อเฒ่ามื้อนี้พูดแล้วเด้อพ่อใหญ่ขอยพาเงินเสียก่อนเด้อแล้วก็บ่ง่ายแล้วว่าเนาะ
<laughs> อ๋อ
คันได้คำล้านหนึ่งใช้คำมั่ง
โดย
ได้วางหาล้านเนี่ยก็มาแล้วสิย่อขึ้นพอได้ค่าแก่ค่าดึงอะนะเนี่ยเงินก็บ่มีจะมาเห็นหาโฮมอยู่เนี่ยนะ
อ๋อ อืม
แนวนั้นนะตัวนี้เนี่ยบ่เปลี่ยนบ่แปลงบานเนี่ยก็ได้สามเว้านะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสองทั้งน้ำสางฮะ
<laughs>
เฮ้อ
โดยโดยโดย
อ้าวมันพอเอานะมันมีหูเลยเนาะดีกว่าเขาจะทมถิ่มแล้ววะ
แม่นถ้าว่าบ่ได้นี่สิถมทิ่มเด้อบ่น้ำสร้างนี่
ดีกว่า ถมแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้ปะไว้ให้เพิ่นใช้ไปก่อนบ่
บ่บ่ปะ
สมมุติเพิ่นขอว่าลำมันพันลำห้าร้อยนี่บ่ขายบ่
จังว่า
ว่าน้องจิมมี่เว้าปะไว้นี่ซะพ่อเฒ่าจั่งใดก็เอามาบ่ได้เด้เด้
มัน กับเงินน้องจิมมี่นี่ก็สิบ่ว่าดอกเนาะอันนี้เงินเอฟซี
โดยบางเทื่อเงินน้องอะนะบ่มีไผซื้อให้น้องแหละน้ำสร้างนี่น้องสิขอประมาณลำพันหั้นนะ
เออ เฮาจะบ่เว้าใส่แล้วใส่ป้านะป้าเอ้ยเอาชนะสร้างไปสองพัน
โดย
แล้วก็ว่าคนดาวน์โหลดน้องเคย
โอ
อืม้ คำเงินมาเจ้าเองนี่เฮือนนี่สามหมื่นเฮาก็ให้
อืม
ถ้าเงินที่เอฟ ซี นี่บ่ได้บ่ให้ได้เพราะว่าเพิ่นสิช่วยก็ต้องช่วยกว่าหันแหละเนาะ
โอ
ให้คือเห็น้ใจอันตู้พายแน่บ่แม่นตู้พายเว้าแห้งนะ
โดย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 
ตู้พายก็ลุบแห้งเนาะอันนี้ให้คือ
แบบว่าซอยทั้งประตูพายแล้วก็ซอยทั้งน้องจิมมี่
อืม อืมเพิ่นนั่นในเฮือนเพิ่นได้เงินก็สิมาเฮ็ดเฮือนคือเก่าเงินน่ะ
<laughs> โดย โดยโดยโดย
เออเว้าบ่แม่นว่าสิเว้าให้ เอฟ ซี นี่ครับว่าพระพญาใจบุญคิดเห็นใจว่าประตูพายนี่ก็เบิดเบิดอีหลีนะงัวกับควายก็เบิดนะหั่นดินไร่นาก็เบิดนะหั่น
ขายลง โดยขายลงทุนไปนะฮะ
ลงทุนไปนะฮะเทิงแต่งเมียพร้อมเนาะ
โอ้ โดยหวังว่าสิอยู่กันจน
เออหวังว่าสิอยู่เท่าล่มเท่าตายเว้ากันเห็นหน้าจัง้ว่าทางอีเชียนเวียงจันทน์มาโอ้ยตู้พายคนก็นักใจน้องเจ้าอยู่ไปแม่งคอได้เฮ็ดเฮือนไม้ไผ่ที่ก่อนเราอ่ะ
โอ โอ้
คอยกับพ่อมาลายแล้ว
โอ้แม่นความลาวบ่จักเนาะ
ให้เบิ่งซิก่อนเออแม่นนั่นแหละว่ายอมไผเว้า
แบบว่าเฮ็ดเรือนไม้ไผ่ไปก่อนได้ลูกได้เต้าจั่งเฮ็ดเรือนดิน
เออ
โอ้
อันนี้เจ้าก็สิบ่เสียดายซ้ำนั่นเนาะ
<laughs>
น่ะคอยนี่พระคอยนี่เนี่ยคอยพ่อแล้วเราอ่ะ
โอ้
อืมพ่อแล้ว
แบบเราก็เคยผ่านมาก่อนบ่
เพิ่นผ่านเรื่องอันนี้แหละ
อ๋อแบบเราเคยผ่านแล้วเราเล่าประสบการณ์
เออเออ เออเราประสบการณ์ให้ฟังโทรมา
โอ้เราประสบการณ์
โดย
คู่มือนี่
ในประตูพายพัง
เออ
อืม
ก็แม่นเฮาว่าเด็กน้อยว่าก็ฮู้จักแหล้วมันผิดแหละเนาะมันเอาคืนบ่ได้เฮาว่า
โดย <chuckles>
แต่กี้ก็ว่าสิอยู่โลดมันตายแล้วเฮาก็เฒ่าไปนี่แหละเนาะ
อืม
โดย
เฮาสิอยู่นำน้องจิมมี่ก็สิบ่เกินใน สี่ห้า ปีแล้วก็สิแห้งก็สิลงกว่านี้คิดนะนะเลยเป็นซี่แหละก็อีกตามมันมันเบิดที่ได้ห่วมกันแหละเนาะก็บ่ได้ตีเพิ่นตีโตดอก
โดย
อืม
แม่นๆๆ
แล้วก็อยากให้ช่วยประตูพายแน่คือเว้าหั่นแหละเบิด
เนาะ อืม
จนบ่มีหยังนี่มาลูกหลานก็บ่อยากเลี้ยงได้
โอ้แม่นแล้วบ่มีมูลมัง
ขายให้ขายหน้าไปแต่งเบิดแหละเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
งัวควายก็ไปมอบอยู่พุ่นเบิดบ่ได้มีหยังประตูพายมีแต่กระโตจะว่าจะได้หลายแน่
โอ้ตอนนี้น่ะบ่ได้เหลือหยังจักนิ
บ่ได้เรือนั่นจะได้อันขายเป็นลิเชอร์ก็พอ้ได้ดินอยู่
โอ โดยเหลือแต่หับมันจ๊อด
เรือแต่หำรถจ้อน
<laughs>
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ตู้พายก็ได้
อ่าจังว่าแล้วไอ้ว่าอิฟซีก็สิคนลางคนก็สิว่าพ่อเฒ่าพายเว้าบ่อยู่จุดมันบ่แม่นอยากให้มาสำรวจเบิ่งนำกันเนาะตะกี้นะฮะนะ
แม่น
อืมโดย
เฮือนซ้ำนี่นี่ สามหมื่น สิได้บ่เฮ้ยเฮือนมันก็แบบว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละเนาะ
โดย
มุงก็มุงโลชิงสีอย่างคักลวงกว้างก็เจ็ดลวงยาวก็หกอะไรลวงอันมุนนี่ก็หก
สามหมื่นน่ะสมมุติว่าสมมุติว่าเป็นเงินของ
หก
เอฟ ซี ซื้อให้นี่บ่ขายบ่สามหมื่น
บ่บ่ขาย
โอ้
คำน้องจิมมี่ขายให้คณะชื่อนะจำเป็น
<laughs>
อืม
แล้วน้องจิมมี่ขายให้ขายหน้าซื้อจำเป็นเนาะ
เอาสิช่วยก็ช่วยช่องทางแล้วว่าเนาะก็ช่วยเฮาแน่
โอ
เฮาก็เบิดอีหลีบ่แม่นว่าเว้าอันนั้นบ่ได้มีหยังในที่ผู้ชมกันนะเนาะ
้ โดย
บ่ได้มีก็คิดเห็นใจตู้แน่เห็นอะไรมันเป็นแหละอืมจนว่าบ่ได้มีหยังได้คู่มือนี่
แม่น
โดย
ช่วยทางนั้น
ถ้าบ่ได้ซ้ำนั้นน่ะก็
ช่วยทางนั้นแหน่ช่วยทางนี้แหน่เนาะประตูเนาะ
เออคำได้แล้วก็สิซื้องัวนะจักแม่สองแม่เนาะพอได้ทุน
โอ
เหลื้อหั่นก็จะเฮ็ดเฮือนนั่นไม้เอาแล้วแหละสองห้องน้อยๆพอได้อยู่หั่นนะ
อ๋อ
คำคำบ่มีเนี่ยบาดเจ็บบาดไข้ไอ้น้องมาเบิ่งจักสิอยู่ไส
อืม
อยู่นี่ก็ได้อยู่บ่แม่นเฮือนเฮาเนาะ
แม่น
ลางเทื่อลูกผัวก็มาก็ก็มีแม่นอยู่ลูกหาบ่ลูกผัวเด้เฮ้ยชิ้นบ่ได้กินนางบ่ได้ยำกระดูกแขนคอห้ามพอบ่ได้เลี้ยงอีกลูกคนนี้แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ป้อนข้าวพอคำนี่
อ๋อ
อืมหักดีอยู่ลูกนะบัดผัวก็หันนี้อืม
ซีนบ่ได้กินหนังบ่ได้หย่ำ กระดูกแขนคอ
ไปซี่แล้วนี่บ่มีบ่อยู่นี่ก็มาชนนี่เนาะ
<laughs>
อืม
โดย
น่าจะว่า คำบ่ได้ฉะนั้นน่ะจำเป็นนะ
อืม
ตัวใดมันเชียก็ให้มันเชีย
อืม
ตัวใดได้ก็เอา
อืม
มันเบิดปัญญาแหละเนาะ
โดยโดย
โดยโดยโดย
อืมบ่ได้เห็นหุ่งเห็นเฮืองแล้วคู่มือนะ อืม
ตามมัวตามมัว
ตามูตามัว ไปก็สิเห็นพ่อคือกันเนาะ <laughs> เออ
โดยโดยโดยแม่นแม่นเข้าประตูแม่
เออจังว่าแน่นอนแล้วเนาะคำได้สำนั้นละมาโลดมืออื่นนี่ก็มาโลดห้าหมื่นสองน่ะ
แม่น โดยโดยโดย
หรือว่าสิเป็นจำ น้ำสร้างนี่ก็บางทีก็มัน มันกะใจน่ะมัน คำว่าแต่เมียนี่ก็ใครสิดอก อืม
โดย
ยาว
มันก็คือคือว่าแหละเนาะ
โดยโดย
ลูกมีพ่อมีแม่กับบุติกับเจ้าดอก
แม่น
อันนี้ว่าชำนี้นะจะนอนเพิ่นเป็นพิษเพื่อน
โดย
ว่าพื้นนั้น คำแม่นว่า ประตูพายมีก็สิยาไปเสียดอกเนาะ <laughs> มันบ่มีอีหลีนี่
โอ้โดยถ้าพอตุ
ตายกับมัน
ถ้าว่าพ่อตู้พายยังมีคือเก่านี่ก็สิปะให้น้องกิมมี่ไปเลยเนาะ
เออ กับเอาก็เอาพอที่จักสี่ห้าพันเนาะ
โอ
พอได้ไปซื้อ้งัวให้พวก เอฟ ซี นี่กินน้ำกันพวกซูเบอร์กินน้ำกันนี่
โอ
มัน้น่ะมันบ่มีอีหลี นี่หมูตัวหนึ่งก็บ่มีหมาตัวหนึ่งก็บ่มีเนาะ
อืม
สิเฮ็ดแนวใดจะว่าเห็นนะแต่ว่านอนนี่สิบสองโมงนี่แม่นหัวเมื่อนี่บ่รับเห็นบ่จ่อยลงจ่อยลง
โดยพ่อตู้พายโฮบลงได้เดี๋ยวนี้นะ
ฮัก โฮบได้นี่ผ่านบ่แค้นนี่ก็หัวจักเนาะ
เออ
จะเห็นอะไร
เป็นจั่งใดคือนอนบ่หลับพ่อตู้
รับใครแต่รับแต่หัวค่ำสิบสองโมงนี่แม่นแล้วรู้แต่ละคืนบ่ได้แต่อยู่กับ เมียก็คือกันมาอยู่ในเฮือนอันนี้ได้
อืม
สิบสองโมงแล้วแม่นนอนบ่รับโลดหั่นน่ะ
เป็นจั่งใดเนาะ
จักเฮาก็บ่จัก
อืม
จังว่า อุตสาหนี่คำว่าอันนั้นแหละก็ เจ้าแล้วเวียกแล้วงานลงกลมันก็สิลงไปพุ่นแหละน้ำหมู่
โอ้โดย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 
ก็จะลงไปกุปีได้แถวใต้ได้ลงฮอดสารวันบ่ได้อัตตปือบ่ได้
โดย
โดยโดย
ได้เงินน่ะพอได้ใช้เขาเจ้าว่า
โดย โดย เอ้า
มันหักไปกันยังบ่แล้วเขาแล้วปลา
จั่งใดบ่บอย
อืม
คุยกับพ่อตู้ก็โดนเติบเลยเนาะบ่บอยเนาะ
อืม
มันแข็ง
แม่นบ่บอยจนมึนแข้งพ่อตู้พายก็สิจ้องแข้งแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่พุ่นตากแดดซ้ำ
<laughs> อืม
เอาโอเคพี่น้องจั่งใดก็ พิจารณานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าเรื่องเงินเรื่องชาติก็ได้พี่น้องเอ้ย
จ้าอืม
พอช่อยน้องกิมมี่บ่หรือว่าบ่พอช่อยก็ว่ากันไปพี่น้อง
อืมว่ากันไป
ขอสอยตู้พายก็สอยตู้พายน้ำแน่
ก็แม่น
อืม
แม่นทางน้องกิมมี่ก็เราก็บ่ได้ทุกข์ยากปานใดอยู่ทางอัน เอฟ ซี ก็มีคอมเมนต์มาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ อ่าแล้วแต่อันคอมเมนต์สิอัน เอฟ ซี สิพิจารณาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ข้าวน้ำจำปาก็พอได้กินอยู่ทางน้องจิมมี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่านั่นล่ะเพิ่นก็เห็นเนาะ
อ่า
เพราะว่าเราถ่ายลงพี่น้องเอ้ย เฮาก็ชี้แจงหมดทุกมุมทุกล้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าไทเฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจพ่อแพทย์แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยเป็นกำลังใจให้หมู่บอยเรา
แล้วก็ทางด้านประตูพายเราก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เหงาเหงาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหาเมียก็บ่ได้จักเทื่อเราว่ะพี่น้องเอ้ยให้เราไปบวชเราก็บ่ไปนะพี่น้องเอ้ยอยากได้เมียอีกอยู่นี่เนาะ
เราก็เหงา ว่าสิ ว่าสิให้เราสิให้เพื่อนเราหาสาวให้อยู่นี่
โดยโดยเนาะเอาประตูเอาสบายด
ตัวท่านอาสบายดี
สีบายดีประตู
โอ้ยมีเวลาคำทัด